ไม่ต้องไปง้อเขาเราเอาของเราเองมันจบทีเดียวประหยัดขึ้นมากเลยตั้งแต่มีโซล่าน่ะ
เมื่อก่อนใช้อยู่ยังไงใช้ไฟฟ้ายังไงนะครับ
แม่ใช้เครื่องปั่นปกติลำบากมากค่ะมันเปลืองน้ำมันไม่มีโซล่าน้ำมันมันจะต่อเดือนละถึงหมื่นเพราะแม่ทำสวนไงจ้ะ
สวนกี่ไร่
เป็น40ไร่เมื่อก่อนปลูกผักต้องใช้น้ำหยดปลูกมันก็ใช้น้ำหยดใช้น้ำมันตลอดพอมีโซล่าเข้ามาแม่ก็ได้ใช้โซล่าปกติก็รู้สึกว่าประหยัดขึ้นมากเลย แม่ก็ห้ามนะมันจะได้ไหมเห็นคนอื่นเขามาทำเขาบอกเขาก็หมดเป็นแสนเหมือนกันใช้ไม่ได้ถึงปีแล้วหนูจะอยู่ยังไงยิ่งทำงานกับคอมมันใช้ได้หรือเปล่าทีแรกว่าไปขอกรมไฟฟ้าแต่เขาไม่ให้
ครับ
ครูโบแกก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปง้อเขาเราเอาของเราเองมันจบทีเดียวแม่ก็ไม่เชื่อนะจะมาอยู่ยังไงในป่าบ้านก็สร้างแล้วเกิดไม่มีไฟได้มาตรฐานหนูอยู่ไม่ได้นะแกคิดเอาโซล่าเซลล์ก่อนเลยนะเราก็เป็นห่วงก็ถามแกนะเซลล์แกมาแบตเตอรี่มันจะระเบิดไหมกลัวมันระเบิดเราก็ว่าไม่เป็นไรรุ่นนี้วันนั้นแกก็พูดของแกไปเนาะก็ถือว่าโอเคโอเคมากๆเลยล่ะตั้งแต่มีโซล่าน่ะ
ฟ้าก็ไม่มี ก่อนที่จะเลือกบริษัทเรานะครับได้เคยไปถามหลายบริษัทไหมหรือว่า
แกบอกว่าหนูถามมาหลายคนแล้วหนูศึกษามา2 ปีแกว่าอย่างนี้หนูถามหลายบริษัทแล้วเขาบอกว่าบริษัทนี้แหละโอเค
ไฟฟ้านี่ใช้เยอะไหมครับ
มีแอร์2 ตัว แล้วก็ไฟ คนที่อยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาเราไม่มีไฟฟ้าเอาโซล่าเซลล์มาใช้ของบริษัทเขาเพิ่มประกันให้เราแล้วทุกคนก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายลงถ้าใครสนใจก็ค่อยติดต่อถามได้ ค่ะ
ครับ